โอเคครับก็กราบสวัสดีทุกท่านนะฮะวันนี้พบกับช่องจันไรเดอร์นะครับวันนี้เห็นข้างหน้าผมไหมข้างหน้าเป็นอะไรครับ อะไรนะ GPX Demon 150 GR <laughs> หยอกเล่นนะครับ สวัสดีครับอันนี้คือรถของ CEO นะครับเดี๋ยวจะมารีวิวนะครับคร่าวๆคันนี้ได้ข่าวว่าแต่งโคตรเยอะใช่ไหมพี่เยอะไหม
ประมาณนี่หว่าไม่เท่าไหร่
โห ประมาณเกือบ2 ล้านใช่ไหม คันนี้แบบโอ้โหแต่งสุดนะครับดูก็รู้ละมันสวยอะเรามารีวิวของแต่งกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างเท่าที่ดูก็ เยอะอยู่นะ
ครับ
ใช่
จริงๆก็ไม่กี่ชิ้นหรอกครับ
ไม่กี่ชิ้นแต่ละชิ้นนี่ ดูราคาแล้วแบบ โคตรโหดอะ <laughs> โอเค รีวิวอย่างแรกเลยมีอะไรบ้างพี่เฮ้ยอันนี้มัน ผมเห็นว่ามันแพงมากเลย
อ๋อครับมันอันนี้มันจะมาพร้อมเฟรม
อ๋อ
อันนี้จะเป็นพวกชุดแต่งของไอตัว V4R
อ๋อของ V4R แล้วจริงๆแล้วตัวนี้มันเป็น Ducati V4 อะไรพี่
จะเป็น V4S ครับ
V4S แต่ว่าแต่งเป็นตัว V4R
ใช่
อ๋อของ V4S เนี่ยมันจะไม่มีตัว
ใช่จะไม่มีมันตรงนี้จะเรียบเลย
อ๋อเปลี่ยนชุด fairing ใหม่ก็คือพี่เปลี่ยนแบบทั้งแถบเลยใช่ไหม
เป็นทั้งชุดเลยครับตรงนี้ตัวนี้
อืม
ครับผม
แล้วอันนี้เท่าไหร่ผมอยากรู้ราคาเนี่ย
ตัวนี้มันได้มาทั้งชุดมันแสนกว่าบาท
แสนกว่าบาททั้งชุด
ใช่มัน ตอนนั้นประมาณตีไป100,000
ตีไป100,000โอ้โห สุดอันนี้คือได้ทั้งชุดนี้เนาะ
ใช่
แล้วก็มีอะไรพี่กระจกอันนี้
จบ Rizoma
ราคา
อันนี้19,000
19,000คู่หนึ่ง
คู่หนึ่ง19,000
นี่กำลังฮิตเลยนะกระจกแบบเนี้ย ใช่
ข้างสะดวก
อือฮึ Rizoma โอเคแล้วก็ มีอะไรพี่ประกับแฮนด์ โดมิโน
ใช่อันนี้เป็นแค่ปลอกครับปลอกเฉยๆครับ
ปอก แล้วก็
จะมีตัวการ์ดแฮนด์
กาดเท่าไหร่พี่
ตัวนี้ซื้อมา 6,900
6,000หนึ่งอัน
ใช่อันเดียวกัน
ของอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยอ่านไม่ออกอะเลสซิ่งอะไรอะ
ปลาแม็กมั้งมันจะปลาแม็กรู้สึก
อืม6,000เกือบ7,000นะครับเพื่อนๆโอ้โหดูสิมีอะไรอีกนะอันนี้แล้วไอ้พวกคาร์บอนเนี่ยพี่ใช่ไหมหรือ
ใช่ก็จะมีคาร์บอนมีตัวนี้ครับตัวนี้
อ๋อครอบ
แล้วตัวนี้ แล้วก็มีบังโคลนหน้าครับคาร์บอน
ชุดเท่าไหร่เนี่ย
นี่หลักพันครับ
โอ้
พัน
ครับผม
จำราคาไม่ค่อยได้
สองฝั่งเลยใช่ไหมสองฝั่ง
ใช่ครับสองฝั่ง
แล้วก็ ด้านบนนี่คือมาเดิมๆหรือว่าพี่มาโมย
ตัวนี้จะเป็นเดิมจะเป็นสีแดงครับพอดีเอาไปขัดสีออก
อ๋อ
ครับขัดสีออก
มันจะได้ดูแบบตัดกันนะผมว่านะสวย อือฮึแล้วก็ฝาถังน้ำมันอะไรของ
อันนี้ไลเทคครับ
อ๋อไลเทคเฮ้ยไลเทคนี่เป็นของแพงเท่าไหร่พี่
ไลเทคเดี๋ยวผมต้องเปิดดูแล้วเนี่ย
นะ ผมว่ามีเกือบหมื่นนะมั้งผมว่า
ไม่ถึงครับไม่ถึง
ไม่ถึง 5-6 พัน
พันได้
โอเคชุดนี้นะครับข้อดีคือปลดไว
ไว
แต่ข้อเสีย
หาย
หาย
ครับ
แล้วก็อย่าไปมีเรื่องกับใครนะสำหรับคนที่ใช้ แบบปลดเร็วอ่ะ <laughs> เดี๋ยวแม่งกอกอะไรพวกเนี้ยโอเคแล้วส่วนด้านหลังตรงตูดมีอะไรบ้างพี่
ด้านหลังไม่มีครับมีแค่ท้ายไฟเลี้ยวแต่งครับ
ไฟเลี้ยวแต่งเฮ้ยแค่ไฟเลี้ยวนี่เท่าไหร่เนี่ยของ Ducati เนี่ย
6,900
6,000นะครับพี่น้องนี่แค่2จุดนี้นะครับ แล้วแข้งอะพี่ลืมแข้งเลย ปกติของเดิมเนี่ยมันจะไม่ใช่แบบนี้นะของเดิม
ใช่ของเดิมมันจะเป็นปิด
อือฮึ
เราเปลี่ยนแค่จุดฝาแล้วก็แต่งตัวข้างในมัน
โดนมาเท่าไหร่ครับ
ครอบใส่ผมโดนมา22,000
22,000ครอบแค่ครอบ
ใช่ครับ
22,000นะครับอะไรเนี่ย Special Part V4 นะเป็นของ ประมาณนี้เลย
รุ่น
ใช่ครับ แล้วก็
มีตัวเกียร์โยง
เอ้ยนี่ ไลเทคด้วย
ใช่ครับ
เท่าไหร่ครับ
ของเกียร์โยงไลเทค ตัวเกียร์โยงตัวนี้โดนมา35,000
30,000โอ้พระเจ้าไหนขอจับเป็นบุญมือ เนี่ยเป็นชุดนี้เลยฮะ
ตาจะเป็นซ้ายขวาคู่
อ๋อ แล้วท่อพี่โอเคแหมท่อ
ฟู
full system คอ full เลยใช่ไหมครับ
ครับผม
มองไม่เห็นนะเพราะว่ามันมีกาดบังนะ
จะเป็นออกคู่ ซ้ายขวา
อยากรู้ราคา
ตอนนี้อยู่ประมาณ190,000 กว่าบาท
เกือบ200,000นะครับโอ้โห ก็คือท่อของเขาเนี่ยจะแบบ ข้างๆจะออกมาทางนี้เนาะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็
จะอยู่ต่ำลงมาหน่อย
เนี่ยมันจะแบบ ผมเห็นเวลาขี่แล้วเนี่ยแบบ ท่อลูกเนี้ยมันจะแบบเขาเรียกว่าตะกุย ดินอ่ะมันจะทำให้ดูแบบเท่อะไม่รู้อะนะครับส่วนโช้คอะพี่โช้ค Öhlins
ของเดิมครับของเดิม
ของเดิมอ๋อ
ถ้าโช้คได้หลังจะเป็นของศูนย์หมดเลย
อืม
V4S จะเป็นตัวโช้คไฟฟ้า
โอ้แบบปรับอัตโนมัติเลยเนาะ
ใช่ถ้าเป็นตัว V4 ธรรมดาจะไม่ใช่ไฟฟ้า
อ๋อ
โช้คธรรมดา
โหให้แบบของมาแบบ สุดอะนะครับดูดิ อันนี้คือของเดิมไหมพี่ตัวนี้
ตัวนี้เป็นของแต่งครับ
ของแต่ง โดนมาเท่าไหร่
กว่าบาท
10,000 กว่าบาท โอเคส่วนการสะบัด Öhlins เนี่ยคือของศูนย์
ศูนย์ครับติดรถ ครับ
อืม ของศูนย์นะครับ
พวกชุดโช้คชุดกันสะบัดพวกเบรกนี้ของเดิมหมดเลยยังไม่ได้ไล่
อืม
งบไม่พอ
อุ้ย
<laughs>
ทั้งหมดนี่เพื่อนๆเกือบ2 ล้านนะ <laughs> ใช่ไม่ธรรมดานะครับ แบมโบ้ศูนย์
ของศูนย์ครับ
ศูนย์
จะมีเปลี่ยนเพิ่มก็จะเป็นพวกชุด hub สเตอร์อะไรพวกนี้ครับ
อ๋อเออแล้วโดนมาเท่าไหร่พี่ ชุดตัวนี้
พวกชุด hub สเตอร์พวกนี้ก็อยู่ประมาณถ้าตัว hub แดงอยู่7,000ครับสเตอร์ CNC 5เกือบ6,000
7,000 อ๋อ
ครับ
หลายบาทเลย
จะมีโซ่ XW
เส้นละ
7,500
7,500เส้นหนึ่ง7,500โอ้โห สุดชิบหาย <laughs> แล้วก็จะมีอะไรกับจริงๆมันมีเยอะมากเลยอะพี่ไล่ให้ผมดูดิ หมดยัง <laughs> นะ
น่าจะไม่มีแล้วมั้งครับ แต่จะมีค่าขูดสีนะโดนไป20,000กว่า
อ๋อ คือเอาสีแดงออก
ใช่
20,000 บาท
ประมาณ25,000มั้งจำไม่ผิด
โอ้โห
อ๋อแต่มีเปลี่ยนพวกกระปุก เอากระปุกน้ำมันเบรกของ H2 มาใส่
อ๋ออันนี้ของ H2 อะ
ใช่ทั้งหมดเลย เป็นกระปุกใหม่ใส่
อ๋อ
สีดำให้มันดูดุขึ้น
และราคาเท่าไหร่
แล้วผมซื้อพันกว่าบาทมั้ง
อืม
H2 จัด
อันนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืมอันนี้ของ H2 นะครับ พี่เอาไอ้ตัวพัก ขาตั้งเอ้ยไม่ใช่ดิเขาเรียกว่าที่ซ้อนอะ
ไม่มีครับตัวนี้ไม่มี
อ๋อตัวนี้คือมาแบบนี้เลย
ครับ
คือกะจะไม่ให้แบบ หญิงซ้อนอะไรเงี้ย
ไม่ให้ซ้อนครับ เดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวทางบ้านมีปัญหาแน่นอน
อ๋อ
เดี๋ยวเมียล่อเดี๋ยวเมีย
<laughs> มันไม่ได้ออกแบบมาให้แบบซ้อนอะ มันเอาไว้แบบเลสซิ่งอะโอเคไหมผมอยากเห็นเรือนใหม่อะพี่ เนี่ยครับขึ้นมาแบบนี้เป็นไงเท่นะแล้วก็จะมาฟังเสียงกันนะครับผม เสียงแบบ แสบดังอะ <laughs> สูบวีนะครับ ถ้าเป็น L Twin จะเป็นตัวนี้นะครับแล้วในอนาคตพี่มีแผนจะ จัดอะไรต่อไหมอะ
อนาคตเดี๋ยวว่าจะเปลี่ยนล้อครับแล้วก็ไล่พวกชุดเบรก
อ๋อ
แต่ถ้ามีตังค์อาจจะเปลี่ยน fairing ใหม่เป็นของตัว ซูเปอร์เล็ก
โอ้สเปเล็กโอเคนะครับผมก็สำหรับวันนี้ Ducati V4R นะครับ เดี๋ยว คลิปหน้านะครับว่าจะมีของแต่งอะไรเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตเพิ่มแล้วกันนะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยครับวันนี้ก็ขอบคุณป๋าฟอร์ดด้วยนะครับสำหรับการรีวิวนะครับสวัสดีครับ